นะ นี่ โอ้โห นี่ หนักกว่าพาเพลินตอนเด็กๆอีก เฮ้ย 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 หรรษา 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 ทำไมเป็นงี้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห ดูดิ ตะกร้าลากมาตั้ง
ทำไมอ่ะบอกแล้ว
ลากตะกร้ามาแต่ตอนไหนอ่ะ
มันพังแต่เมื่อคืนเลยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้นี่เก็บไปแล้วเอามารื้อมาอีก
ป๊าบอกเขาพักรื้อตั้งแต่เมื่อคืน โอ้โอ้โอ้แล้วหนูไปกับป๊าก่อนเหรอคะ หรือยังไง อ่ะอ่ะอ่ะโอเคป๊าไม่ คือจริงๆแล้วว่าพาเพลินอ่ะเขาก็เคยได้กินขนมตอนเช้ากับหนูรู้ป่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เลย เอาไงหนูจะอยู่กับแม่หรือจะไปกับป๊า
อยู่กับ ลงกับแม่ลงกับป๊า ลงกับแม่กับป๊า ลงกับแม่ลงกับป๊า
นู่นหนูตัวเล็กทำด้วยนั่นน่ะ เออเห็นไหมเลียนแบบพฤติกรรมกัน เอาไงหนูจะอยู่กับแม่หรือจะอยู่กับป๊าลงกับป๊า
เหมือนจะรอนี่หรอมาตูด
อ่ะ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 โอเคโอเคมาตูดมาตูด นี่นี่เล็ก อ่ะอ่ะอ่ะมาตูดมาตูดมาตูดเอาไปพาเพลินไป เอาหรรษาอยู่กับแม่ก่อน ต้องทีละคนป๊าเขารับไม่ไหวอ่ะไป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 โอ้พาเพลินเพน เพนนับเลยไว้ ยังไงเราอ่ะ โอ้ยชีวิต มันลากตะกร้าไปได้ถึงตรงนั้นนะคิดดูดิ โอ้มันลายก้าชิเป่ง โอ้ย ทำไมดื้ออ่ะทำไมพังห้องอ่ะ ทำไมพังห้องเดี๋ยวแม่เช็คขี้ตาก่อนทำไมพังห้องแบบนี้ ฮะทำไมเละเทะแบบนี้ห้องอ่ะ เดี๋ยวแม่เก็บเสร็จแล้วแม่เข้าห้องน้ำออกมาเละอีกนะหรรษาโดนตบ เนี่ยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ป้าเขาบอกว่าตั้งแต่ตีสี่หรือตีสามรอบหนึ่งมั้งคะเขาพาเอาเนี่ยเอาตะกร้าออกมาแบบเนี้ย แล้วป้าเขาก็เก็บขึ้นไปแล้วเมื่อเช้ามันก็เอาออกมาอีก มันมีแรงขนาดลากตะกร้ามาได้อ่ะ ดูมัน เออ เดี๋ยวผ้าผืนนี้ก็จะต้องเอาไปซักค่ะเพราะว่า เต็มไปด้วยกลิ่นที่ฉี่ละ เข้าห้องน้ำก่อนแล้วถ้าฉี่ฉี่ที่พื้นนะ ห้ามฉี่บนที่นอนแม่นะ รู้ป่ะแม่เข้าห้องน้ำก่อนแล้วจะออกมาเอาหนูลงไปกินข้าวเข้าใจขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือ yes อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งขอมือหน่อยขอมือหน่อย ไปละสมาธิสั้น รอทำหน้าที่รับของให้ป๊าค่ะ รออย่างใจจดใจจ่อมาก ใช่ของหนูเหรอ ใช่ของหนูเหรอ ใช่เหรอ เออใช่ของหนูเหรอ เอามาเอามา มาให้แม่ลูกเอามาให้แม่เอามาให้แม่เอามาให้แม่ ได้ไหมคะเอามาเอามาให้แม่เก่งเก่งเก่งมามาเอาไปอีกแล้วไปอวดพี่เขาอีกแล้ว มานี้ลูกไปอวดพี่เขามามาให้แม่ มาเร็ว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 มาหาแม่แม่ขอแม่ขอมา มามามาโอเค ไอตัวเล็กก็จะขอด้วย เออนี่ไง ได้แล้วนี่ มา มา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 เดี๋ยวไปเอารางวัลให้ใจเย็น อ้าว ไป จูงน้องมาให้แม่เอาจูงน้องมาจูงน้องมาเอาเร็วเร็วเร็วจูงน้องมา โอ๊ยพาเพลินจูงน้องก่อนเร็วไปพาเพลิน จูงน้องหน่อยเร็ว เร็วพาน้องไปเดินเล่นก่อนเร็วเร็วเร็วได้ป่ะได้ไหมคะ ไม่สนใจน้องไปดูแล้วน้องไปดูแล้วแล้วไปดูน้องดิไปดูน้องดิเร็ว อะอะไรเอาเชือกให้ค่ะเพลินจูงได้ไหม ไม่ได้หรอกอย่าปล่อยไอ้ไอ้จิ๋ววิ่งอีก อ่ะไปไปเข้าที่เข้าที่เข้าที่ไหม รางวัลงดแล้วเพราะกินไปครึ่งลูกแล้วพอไปจ้องแต่ขนมจ้องแต่รางวัล เออไม่มีหรอกนู่นไปเดินตามป้าดูน้องนู่น ไป เดินตามป้าดูน้องก่อน <laughs> ปล่อยไม่ได้เลยทุกคนมันจะวิ่งค่ะวันนี้ฝนตกด้วยพื้นสกปรก
เอาใบไม้อ่ะ
ถ้าเพลินไม่เจอใบไม้มั้งเหรอ ไปละไปละเข้าที่ละ เข้าสวนละเนี่ยของเล่นนะเกลื่อนน่ะ เสร็จแล้วเชือกจูงโดนกัดแล้ว
คอย
คอยค่ะเพลินคอย
คอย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 ก่อน
หรรษาคอย
ขาคอยก่อน
หรรษาคอย
ขาคอยคอยไงคอย คอย
พาเพลินอะคอยย่างนั่งย่าง ไม่จะกินแต่ขนม อ่ะนั่งคู่กันได้ไหมคะ นั่งคู่กันได้ไหมเนี่ยไอ้สองจิ๋วเนี่ย มาละมาตัดหน้าละตัดหน้าละ พาเพลิน พาเพลินเล่นกับน้องเบาๆเล่นกับน้องเบาๆ พระน้องร้องแล้ว จะหยุดไหม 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 พอได้ยางเบรกได้ยางขนน่ะขนพี่พาเพลินน่ะเต็มปากหนูเลย ฮะ ดูดูมัน นั่งนั่งนั่ง พาเพลิน กินเปล่าหนมอ่ะ ไม่ฟังแล้วไม่เอาแล้วขนม น้องก็ไม่ยอมพี่พี่ก็ไม่ยอมน้อง อันนี้เขาเล่นกันนะอันนี้เขาเล่นกันนะทุกคนนะเขาไม่ได้กัดกันนะ โอเคคัด จบ รางวัลให้รางวัลนักแสดงโอเค โอเคหยุดหรรษาพอคัดแล้วหรรษา คัดแล้วคัดแล้วจบจบ จบ จบรอรอค่าตัว รอค่าตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบให้แล้วก็ตั้งสติเดี๋ยวจะไปกินข้าว อ้าวคอยขนพี่เพลินเต็มปากหนูอะแผลบแผลบแผลบอยู่อะคอยนะคอยคอย คอย คอยหยุดหรรษาคอย คอยก่อน เก่งมากอ่ะพี่เพลินหรรษาอันนี้อ้าวกระเด็นอ้าว ไปเตรียมไปกินข้าวเตรียมไปกินข้าวจบคัด
ก่อนนอนรอก่อน
ไปนอนรอป๊าก่อนเห็นปะเห็นยังคะว่าพฤติกรรม
เดี๋ยวที่จะนอนรอเหมือนกันไหม นอนรอก่อน
พฤติกรรมเรียนแบบหรรษามันทำ
ได้นอนรอป้าก่อนนอนรอป้าก่อนเร็ว
พี่เพลินทำน้องสาก็ทำเห็นปะ
พี่เบิร์น เอาจะไปคาบอยู่ตัวเองเลยนะ
เห็นปะแล้วก็ไปซุกอันนี้อื้อแล้วนะคะ กองเบอเริ่ม
นอนรอก่อนอาเพลินหนี
อ่ะพาเพลินรอป๊าก่อนป๊าให้ป๊าอาบน้ำก่อนได้ไหม
เอออาบน้ำก่อน
ได้ไหมคะ ได้ไหม
อืม
ได้ไหมลูกไปนอนรอป๊าก่อนนะไปนอนรอป๊าก่อนรอป๊าก่อนป๊าสองคนป๊าป๊าสองสี่พี่น้องไปรอป๊าก่อนป๊า
นอนรอ
เออ
จะไปซุกอะไรกันเสยคอเขาอยู่นั่นแหละ
นั่นน่ะอันน่ะอันน่ะเดี๋ยวกันนะก็ไปนอนรอป๊าก่อนนะเดี๋ยวน้องนอนรอป๊าแล้วเนี่ย
มองหน้ามองหน้า
เห็นไหมน้องรออันแน่เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีบูอีกเดี๋ยวดูเห็นไหม
เดี๋ยวแย่ง
เนี่ยไอตัวเสียบตัวหาเรื่องก่อนเนี่ยแย่งไปจากปากเลย เห็นไหม
อ่ะผมมาตรงนี้
อ่ะเพลินตัวนี้ไปเออป่ะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
มันก็อืมเนอะ มันก็ตบหัว
อื
ตบหัวตบหน้า
ม
ฮะเอาเพื่อน เพื่อนตีน้องเลยนะ
อืม
ตีน้องเลยตีน้องเลยนะ
ไม่สนหรอกไม่มีความผูกพันใดๆทั้งสิ้น <laughs> เนี่ยเห็นป่ะมันน่ารักน่าเอ็นดูว่ามันอยู่เป็นนะไอ้จ่อยเดียไอ้จิ๋วเนี่ย
มันแย่งเป็นไม่เป็นไม่เป็นมันแย่งเลย
<laughs>
นะ
นั่นน่ะเห็นป่ะ
จ้า นะ
นอนรอป๊ากันนะ
สวยจังเลยเนี่ยกิ๊ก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 
เออเนี่ยทำปากยิกยิก อ่ะอ่ะแม่หยิบให้มันหล่นอ่ะอ่ะ ไปเอออ่ะเล่นรอป๊าไปป๊าไปอาบน้ำไปลูกรอป่ะ ป่ะลูกรอป๊านะโอเคนะเข้าใจนะรับทราบทั้งคู่นะ เอาไปสิคะไป เออพาเพลินเก่งมากพาเพลินเก่งมาก
สอนน้องนะสอนน้องสอนน้องทุกอย่างเลย
เออสอนน้อง มีวิชาอะไรคายตะขาบออกมาให้น้องให้หมดนะลูกนะนะหนูคายตะขาบออกมาให้น้องให้หมดเลยนะเก่งๆอ่ะ อ่ะป๊าป๊าไปละรอป๊าออกมาเออไปไปค่ะไปลูกรอนอนรอแล้ว ให้นอนดีๆรอป๊าดูดู ดู ไม่ต้องรอกันแล้วป๊าลูกฟัดกันนัวแล้วป๊าเอ้ย ดูดูไม่มีใครยอมใคร แล้วเดี๋ยวพาเพลินนะก็นอนละเมออีกเพราะมันเล่นกับน้องจัดๆหนักๆใช่ไหมแล้วมันก็นอนละเมอแบบ ชักชักชักอ่ะเมื่อคืนเนี้ยแบบหลายรอบมากอะชักกระตุกกระตุกเนี่ยแล้วก็มีเสียงครวญครางด้วยแบบเนี้ย เฮ้ยพอแล้วเปล่าน้องตายหรือยังเนี่ยพาเพลินเบากับน้องหยุด เอ้ยฟังแม่ <laughs> หยุด มาเร็ว โอเคแยกย้าย เอ้ยฟังแม่ก่อน <laughs> โอเคงั้นปล่อยเขาเล่นไปกันค่ะ เออ พอพาเพลินมันก็เล่นออมๆน้องอยู่ดีๆน้องมันก็ไม่ยอมเห็นไหมขึ้นขี่พี่เห็นไหม ไม่ใช่ธรรมดานะเออ พาเพลิน โอเคโอเคโอเคปล่อยเขาปล่อยเขาให้เขาได้แบบว่าเบิร์นพลังงานมันจะได้หลับไม่ตื่นมากวนแม่โอ